บทที่ 467 ทักษะอาคม งูสีดำตัวเล็กนี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ติงห้าวอคิดเขารู้สึกได้ถึงพลังที่ไม่อ่อนด้อยไปกว่าเจ้าลิงสามหัวหกแขนเลย หากคาดคะเนถูกนี่ก็น่าจะเป็นอสูรที่มีพลังอาคมเช่นกัน แต่มันหาข้าเจอได้ยังไง ติงห้าวอคิด เขามองไปยังภูเขาที่พังทลายไปสิ้นแล้ว ก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าตลอดระยะเวลา10 วันที่เขาได้ทำการฝึกฝนและก่อร่างอาวุธอาคมของตน ตนอาจลืมที่จะรักษาเสถียรภาพของพลังปราณไป และอาจทำให้มันแทรกซึมออกมาตามผนังถ้ำ ซึ่งนั่นคงเป็นสาเหตุที่เจ้างูมาพบเขาได้ แต่ว่า บนใบหน้าของติงห้าวอปรากฏรอยยิ้มขึ้น ช่างเป็นเวลาเหมาะเจาะพอดีเลย ตอนนี้ความแข็งแกร่งของข้าเพิ่มขึ้นมากแล้ว ข้าอาจใช้เจ้างูน้อยนี่เป็นที่ทดสอบพลังของข้าได้ ติงห้าวอคิดในใจ หากเจ้าอยากได้หยกในหินก็มาเอาไปสิ ติงห้าวอกางฝ่ามือออกก่อนที่กระบี่เล่มยาวสีขาวจะปรากฏขึ้นบนมือ กระบี่เล่มนี้ถูกติงห้าวอเรียกขานว่าช่างเสีย มันเป็นกระบี่ที่ทำจากกระดูกของลิงยักษ์ เป็นกระบี่ที่หนาหนักและมีน้ำหนักกว่า8 ชั่งนับว่าเป็นอาวุธที่หนักที่สุดที่เขามี เจ้ารนหาที่ตายเสียแล้วเจ้ามนุษย์โง่ งูสีดำส่งเสียงขู่ฟ่อก่อนจะพุ่งเข้ากัดลำคอขาวของติงห้าวอ ติงห้าวอนั้นปัดป้องการโจมตีด้วยกระบี่ช่างเสียได้อย่างทันท่วงที แก๊ง เสียงกระบี่ฟาดฟันดังขึ้นบีบบังคับทำให้เจ้างูจำต้องผละออกไป ฮ่าฮ่าฮ่าได้เท่านี้เองงั้นหรือ ติงห้าวอหัวเราะก่อนจะเคลื่อนไหวกระบวนท่า คมไขว้พิฆาต กระบวนท่าแรกของเจ็ดกระบวนสังหาร มันเป็นกระบวนท่าที่ดูเรียบง่ายหากแต่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งมหาศาล ตูม งูดำนั่นหลบหลีกช้าเกินไปและถูกฟันเข้าที่ช่วงตัว อากบ มันหวีดร้องออกมาหากไม่ใช่เพราะเกล็ดเจียนตามลำตัวที่แข็งแกร่งและร่างกายที่ยืดหยุ่นของมัน มันคงต้องตายเสียแล้ว ติงห้าวอตามมันไปและฟาดฟันเข้าด้วยกระบวนท่าที่3ของเจ็ดกระบวนสังหาร นามว่าพิฆาตปฏิปักษ์ ตูม เจ้างูดำตัวเล็กถูกโจมตีอีกหน ติงห้าวอรู้สึกว่าเขานั้นเข้าใจการเคลื่อนไหวเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็วนัก และความแข็งแกร่งของร่างก็ทำให้เด็กหนุ่มสามารถโบกสะบัดกระบี่เล่มยักษ์หนักกว่า8 ชั่งได้อย่างสบายสบายราวกับพัดดอกหญ้าร่างของเขานั้นรวดเร็วและไร้ซึ่งความเหน็ดเหนื่อยต่างจากที่เคยเป็นก่อนหน้าโดยสิ้นเชิง ซึ่งมันก็ทำให้ติงห้าวอแสนจะมีความสุข อากกเจ้างูร้องขึ้นอีกครั้ง ในพริบตาเดียวก็ถูกฟาดฟันเข้าอีกหน จนมันรู้สึกราวกับว่ากระดูกในกายกำลังจะแตกหักออกจากกัน มันดิ้นรนจากการบาดเจ็บจากกระบี่ของติงห้าวอ และเพียงอึดใจต่อมามันพลันเคลื่อนไหวร่างไปโผล่ในที่ไกลลิบห่างออกไปกว่าลี้ ดวงตาสีทองไร้ซึ่งอารมณ์ของมันมองไปยังติงห้าวอด้วยความประหลาดใจ มันไม่เข้าใจว่าเหตุใดมนุษย์จึงครอบครองพลังที่แข็งแกร่งและกำราบมันได้ในชั่วอึดใจเช่นนี้ ติงห้าวอเองก็ตกใจเช่นกันหากแต่เด็กหนุ่มยังคงมีรอยยิ้มประดับที่มุมปาก หนีห่างออกไปกว่าลี้ในพริบตาเดียวงั้นหรือ ทักษะอาคมสินะ มันต้องมีกระดูกโลหิตฟ้าดินอยู่ในตัวเป็นแน่ ติงห้าวอคิด และนั่นมันก็ถือเป็นวิชาอาคมที่มีความน่าสนใจยิ่ง เพราะมันทำให้เจ้างูสามารถเคลื่อนที่ไปได้ไกลลิบในชั่วเวลาเสี้ยวอึดใจโดยไม่แม้แต่จะต้องหมุนเวียนพลังปราณด้วยซ้ำ แม้คู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งกว่าอยู่หลายระดับ พวกมันก็คงไม่อาจตรวจจับและหยุดมันเอาไว้ได้ ช่างน่าสนใจนักทั้งทักษะการโจมตีและการหลบหนีที่แยบคายเช่นนี้ นี่มันคลับคล้ายกับกระบวนท่าไร้เทียมทาน หนึ่งในกระบวน 12 กระบวนท่าสังหารของหลักแห่งการต่อสู้ หากนำทั้งสองวิชานี้มาผนวกรวมเข้าด้วยกัน ก็ย่อมต้องทรงพลังยิ่งเป็นแน่ ข้าจะนำทักษะนั้นมาให้ได้ ติงห้าวอตัดสินใจและเริ่มวางแผนหมายสังหารงูดำ ในขณะเดียวกัน เจ้างูไม่ยอมแพ้แม้ตนจะเสียเปรียบ มันขดตัวและรอคอยโอกาสโจมตีด้วยมั่นใจในทักษะอาคมของตน ติงห้าวอหยิบหยกสีขาวออกมาก่อนจะวาดมือไปมาและกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ไม่อยากได้หรือหยกในหินนี่นะ มานี่สิมาเอาไปหยกในหินนี่เป็นถึง1 ใน 4สมบัติล้ำค่าหายากยิ่งเชียวนะ เจ้างูมองด้วยดวงตาเบิกโพลง นั่นคือกลิ่นอายของหยกในหินไม่ผิดแน่ มันรู้สึกได้ทันทีแม้จะอยู่ไกลลิบ ร่างของมันสั่นสะท้านเบาๆมันอยากจะจัดการทั้งหมดนี่เสียให้จบๆแต่มันยังพอมีเหตุผลและยับยั้งตนเองไว้อยู่บ้าง ติงห้าวอยิ่งมั่นใจขึ้นเมื่อเห็นภาพเช่นนั้น เขาถือหยกไว้ใกล้กับปากก่อนจะพูดต่อว่า ไม่กล้าหรือ งั้นข้าขอดูดซับพลังจากมันเองก็แล้วกัน เมื่อพูดจบเขาพลันโยนชิ้นหยกขึ้นไปในอากาศหมายจะเอาปากลับมัน เจ้างูดำโกรธเกรี้ยวสุดขีด ความโลภชนะเหตุผลเสียแล้วมันพุ่งเข้าไปปรากฏตัวต่อหน้าติงห้าวอราวกับมันไม่ได้ขยับไปไหนมาเลย มันอ้าปากสีแดงเข้มและงับเข้าไปยังชิ้นหยกที่ส่องแสงงดงาม ก่อนที่ในที่สุดปากของมันจะได้สัมผัสพื้นผิวแข็งเย็นเยียบอของหยก ในที่สุดก็ได้มา เจ้างูคิดด้วยความโล่งใจ แต่ในตอนนั้นเอง ราชันจุติปฐพี ติงห้าวอตะโกนด้วยเสียงอันก้อง เจ้างูดำตัวสั่นเทาประหนึ่งมีแรงกดดันแห่งการก่อกำเนิดของปีศาจบรรพกาล ทว่าผลจากการดูดซับพลังจากหอยกอ มันก็ได้แทรกซึมไปทั่วร่างจนกลืนกินความคิดของมันไปชั่วขณะ ทำให้ร่างของมันนิ่งงันไปเสี้ยวอึดใจ ซึ่งเวลาเพียงแค่เสี้ยวอึดใจนั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับติงห้าวอ ทันใดนั้นกระบี่สนิมในมือพลันปกคลุมไปด้วยเจตจำนงแห่งกระบี่และเคลื่อนไหวในอากาศทันที เจ้างูหนีออกไปไกลกว่าลี้ด้วยสายตาไม่อยากเชื่อฉายผ่านดวงตาสีทอง แต่มันใช้อาคมของมันหนีไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะตอนนี้มันสายเกินไปรอยกระบี่ปรากฏขึ้นบนลำคอและแยกหัวใจของมันออกเป็นสองส่วน ถึงแม้มันจะหลบหนีออกมาได้แต่ร่างของมันก็ยังคงขาดสะบั้นอยู่ดี ช้าเกินไปกว่ามันจะรู้ตัวทุกอย่างก็สายไปเสียแล้ว เจ้างูถูกผ่าเป็นสองท่อนและดิ้นพลาดไม่หยุด ความแข็งแกร่งของมันทำให้มันยังไม่ตายในทันที นับว่าโชคดีนักที่กระบวนท่าราชันจุติปฐพี กระบวนท่าที่สองของหลักแห่งการต่อสู้ไม่ได้ใช้ได้ผลเพียงแค่กับมนุษย์ แต่ยังรวมถึงปีศาจและอสูรร้ายอีกด้วย หากไม่ใช่เพราะพลังปีศาจของมันกำลังพัฒนาขึ้นจากการดูดซับพลังหยก ข้าคงไม่มีจังหวะให้สังหารรับมือกับอาคมของมันได้ เจ้างูช่างหนีเก่งจริงๆ ติงห้าวอทะยานร่างแสงไปยังเจ้างูอย่างไม่ลังเล เขาตัดร่างของมันออกเป็นห้าส่วนด้วยกระบี่สนิมปราณเพลิงสวรรค์ถูกทำให้เย็นลงโดยหยกในหินหยินหยางและปรากฏขึ้นเป็นสีแดง มันพุ่งออกมาจากฝ่ามือของติงห้าวอและห่อหุ้มร่างของเจ้างูไว้ ในที่สุดร่างของงูดำก็สงบลง มันตายสนิทแล้ว ติงห้าวอใช้พลังการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณสอดส่องและพบว่าภายใต้หัวงูนั้นมีกระดูกยาว3ชุนมันคือกระดูกโลหิตฟ้าดินสีดำและในที่สุดเมื่อพิจารณาทั้งหมดอย่างถี่ถ้วน เขาก็พบว่ากระดูกของมันนั้นมีรูปแบบที่ละเอียดละออกว่าลิงยักษ์3หัว6แขนอย่างมาก ติงห้าวอนั้นจัดการหลอมกระดูกโลหิตฟ้าดินด้วยปราณเพลิงสวรรค์โดยไม่ลังเลก่อนจะบรรจุลงในตันเถียนของเขา เขาได้รับทักษะอาคมมาอีกแล้ว ติงห้าวอพลันรู้สึกถึงแรงกระตุ้นในการไล่ล่าสัตว์ร้ายระดับสูงในสมรภูมิปราดแห่งนี้ เพื่อเก็บเอากระดูกโลหิตฟ้าดินของพวกมันมาเป็นทักษะของตนเอง ด้วยอาคมแต่ละอย่างนั้นช่างสุดยอดยิ่ง ว่าแล้วเด็กหนุ่มก็จัดแจงเก็บร่างของเจ้างูดำเอาไว้ เกล็ดของมันแข็งแรงมากและอาจทำประโยชน์ได้อีกหลายอย่าง แม้แต่กระบี่ช่างเสียเล่มยักษ์ก็ไม่อาจสามารถตัดขาดมันออกได้ แถมเนื้อของมันยังให้พลังงานได้มหาศาลเทียบได้กับหินแร่ผลึก ไม่ว่าจะเอาไปปรุงโอสถหรือนำไปขายก็ต่างมีค่ามาก ไหนจะส่วนเขี้ยวและพิษที่นำไปทำอาวุธได้อีก งูตัวนี้เป็นขุมสมบัติแท้ๆมันอาจเคยเป็นผู้ล่ามาก่อนมันเอาชีวิตรอดในสมรภูมิปราดมาได้กว่ากี่พันปีกันใครจะไปรู้ เพราะกระดูกโลหิตฟ้าดินของมันเพิ่งจะก่อร่างตัวขึ้นได้เท่านั้น แต่อย่างไรเสียมันกลับต้องตายเพราะความโลภของตนเอง หากไม่ใช่เพราะกระบี่สนิมเล่มนี้ ข้าก็คงสังหารมันไม่ได้ ติงห้าวอครุ่นคิดขณะมองไปยังกระบี่ในมือ ติงห้าวอได้กระบี่เล่มนี้มาจากกองขยะ แต่จนถึงตอนนี้เขายังไม่รู้ถึงพลังที่แท้จริงของมันเลย เลือดของเขาได้ชักคราบสนิมออกเป็นครั้งแรกเมื่อครั้งการประลองห้าสำนัก ก่อนจะเผยให้เห็นเนื้อเหล็กเนียนใสด้านในที่ยากจะบอกว่าทำมาจากอะไร ซึ่งต่อให้หมุนเวียนพลังปราณเข้าไปก็ไม่สามารถหาคำตอบได้แม้เพียงนิด แต่สิ่งที่เขามั่นใจคือความแข็งแกร่งที่ไม่อาจถูกทำลายได้ของมัน มันช่างคมกริบและแข็งแรงกว่าอาวุธอื่นยิ่งนัก และด้วยคมกระบี่นี้ก็ทำให้เขาสามารถสังหารงูดำได้ ทั้งอาจารย์ที่ชิงชันทั้งท่านเทพดาบและเทพกระบี่ต่างก็บอกว่ากระบี่เล่มนี้เป็นสมบัติล้ำค่า เสียดายที่ข้าไม่แกร่งพอจะดึงพลังของมันออกมาได้เต็มที่และคืนรูปลักษณ์เดิมแก่มันได้ หวังว่าข้าจะคิดออกได้ทีละน้อย ติงห้าวอคิดก่อนจะค่อยๆวางกระบี่เล่มนั้นลง ทีนี้ก็ถึงเวลาหาคนอื่นๆบ้างแล้วพวกเราเข้ามาสู่สมรภูมิปราดในช่วงเวลาและมิติเดียวกัน ต่อให้จะมีลำดับก่อนหลังแต่เราทั้งสองก็ไม่ควรอยู่ห่างกันมากนัก ติงห้าวอคิด ในสมรภูมิปราดมีทุกอย่างในตนเองราวกับโลกอีกใบ ทั้งดวงดาวดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ดังนั้นติงห้าวอจึงตัดสินใจไปทางทิศตะวันออก ความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นสูงนัก ดังนั้นเด็กหนุ่มจึงไม่จำเป็นกลัวพวกสิ่งมีชีวิตประหลาดอีกต่อไปแล้วและมั่นใจเสียจนกล้าที่จะเหาะเหินในอากาศอย่างอิสระ ทำให้ติงห้าวอต้องเผชิญหน้ากับหลายสิ่งมากมายระหว่างทาง เขาเผชิญหน้ากับกลุ่มมังกรมงกุฎทอง และต่อสู้กันทั้งวันทั้งคืนจนทั่วร่างอาบไปด้วยเลือดและเกือบจะถูกสังหาร แต่โชคดีที่เขาเป็นฝ่ายชนะจากการใช้กระบี่ช่างเสีย เด็กหนุ่มได้ฟาดฟันตัดขาดราชามังกรออกเป็นชิ้นๆก่อนที่บรรดาลูกสมุนนับร้อยของมันจะพากันหนีไปอย่างจ้าละหวั่น ก่อนที่ติงห้าวจะได้รับกระดูกโลหิตฟ้าดินมาจากร่างของราชามังกรเป็นของแถมติดมือกลับมา บทที่ 468 เบาะแส ต้น กระดูกโลหิตฟ้าดินที่มาใหม่นั้นสามารถเพิ่มความรวดเร็วในการเหาะเหินได้ นั่นจึงทำให้ติงห้าวอจัดแจงหลอมรวมมันเข้ากับตันเถียนของเขาอย่างไร้ซึ่งความลังเล ด้วยทักษะอาคมใหม่ที่ได้รับมานั้น ติงห้าวอสามารถเพิ่มความเร็วได้กว่า 10 เท่าและเมื่อผ่านการฝึกฝนมาสักระยะหนึ่ง ความรวดเร็วในการเหาะเหินของเขาก็พลันพัฒนาขึ้นจนเทียบชั้นได้กับขั้นราชันยุทธ7จุดลมปราณ และเช่นเดียวกับทักษะการหลบหนีที่หาได้ยากยิ่งนั้น ติงห้าวอได้ขนานนามมันว่า หงส์ทมิฬถลาเวหา และแม้ว่าทักษะเคล็ดอาคมนี้จะทำให้เขาเร็วกว่าเดิม หากแต่มันก็จำต้องใช้พลังปราณมากกว่าทักษะการเหาะเหินทั่วไปกว่า10 เท่าเช่นกัน เวลาและวันคืนผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพียงแค่พริบตาเดียวเวลาก็ผ่านไปกว่าครึ่งเดือน ติงห้าวอได้ฝึกฝนระหว่างเดินทางในป่าบรรพกาลไปด้วย ซึ่งแม้ว่าจะเดินทางต่อไปหลายพันลี้ แต่เขาก็ยังไม่สามารถมองเห็นชายป่าได้ เด็กหนุ่มจึงเพิ่งรู้ตัวว่าตนเองประเมินสมรภูมิปราดต่ำไปนัก แหวนเงินที่มีไว้เพื่อส่งพลังสัมผัสกับคู่หูของเขานั้นสามารถใช้งานได้ไม่กี่ร้อยลี้ มันคงไร้ประโยชน์หากต้องมาอยู่ท่ามกลางป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลเช่นนี้ เขาไม่ได้พบเจอใครระหว่างทางเลยตลอดครึ่งเดือน ติงห้าวอได้สังหารสัตว์ร้ายไปมากมายและได้รับกระดูกโลหิตฟ้าดินจากสัตว์เหล่านั้น แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ได้ทำการสังเกตอย่างพินิจพิเคราะห์ เขาก็พบว่าทักษะเหล่านั้นเป็นเพียงแค่เคล็ดอาคมธรรมดาที่ไร้ประโยชน์สำหรับตน ดังนั้นเด็กหนุ่มจึงเก็บกระดูกเหล่านั้นเอาไว้ก่อน แทนที่จะดูดซับพลังงานของมันเข้าไป ตลอดระยะเวลาในช่วงเวลาครึ่งเดือนนั้น ติงห้าวอได้บรรลุ7กระบวนสังหารที่สมบูรณ์แบบเป็นที่เรียบร้อย และกระบวนท่านี้ มันก็สามารถใช้ได้กับทั้งวิชาดาบและวิชากระบี่ เช่นเดียวกับที่ติงห้าวอสามารถใช้พลังปราณทั้งปราณเพลิงสวรรค์และปราณนรกเหมันร่วมด้วย ซึ่งเขาก็ได้ทิ้งการฝึกฝนวิชาบางอย่างไปเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเพลงกระบี่เว่นฉิงเพลงกระบี่สยบอัศนีและเพลงดาบอสุนีวายุ และทั้งหมดนี้มันก็เพื่อการฝึกฝนอย่างเต็มที่ใน7กระบวนสังหาร โดยกระบวนท่าของ7กระบวนสังหารนั้นมีฐานสำคัญอยู่ที่ความเชี่ยวชาญดั้งเดิมของติงห้าวอ ติงห้าวอนั้นกำลังฝึกฝนเส้นทางแห่งยุทธในวิถีของตนเอง นั่นจึงทำให้ความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวในเวลาอันสั้น ขีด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  ในช่วงเวลา2วันที่ผ่านมาติงห้าวอรู้สึกได้ถึงพลังปราณที่ปั่นป่วนมหาศาลในร่างกาย และนี่ มันก็หมายความว่าถึงเวลาอันเหมาะสมในการบรรลุจุดชีพจรที่2ในเส้นชีพจรมือที่6หยางหมิงแล้ว และเมื่อเด็กหนุ่มพัฒนาเข้าสู่ขั้นจอมปราชญ์2จุดลมปราณได้สำเร็จ มันก็ทำให้ทั้งการฝึกฝนเจตจำนงแห่งกระบี่และกระบวนวิชาไร้พ่ายสามารถทำได้อย่างรวดเร็วขึ้นมากนัก คมหวนสังหาร ติงห้าวอตะโกนก้องขณะใช้1ใน7กระบวนสังหาร ซึ่งเมื่อยามพลบค่ำมาถึงติงห้าวอก็กำลังหมุนร่างของตนและสะบัดสาตราออกมาเป็นระลอกก่อนจะผ่าร่างของแรดอัคคียักษ์ออกเป็นชิ้นๆ เขาเช็ดเลือดบนคมกระบี่อย่างแช่มช้า ก่อนเงยหน้ามองขึ้นไปบนฟ้าอันห่างไกล ตอนนี้เป็นเวลาใกล้ค่ำแล้วป่าแห่งนี้นั้นอันตรายยิ่งในเวลากลางคืนผิดกับช่วงเวลากลางวันเป็นหลายหมื่นเท่า ดังนั้นเด็กหนุ่มจึงต้องรีบหาสถานที่ปลอดภัยสำหรับการพักแรมก่อนอาทิตย์จะตก แรดอัคคียักษ์ตัวนั้นเป็นผู้ล่าและเจ้าของอาณาเขตในระยะ200ลี้ซึ่งการที่มันโดนสังหารเสียแล้วก็แปลว่าสถานที่โดยรอบนี้จะปลอดภัยชั่วคราว ติงห้าวอรวบรวมเลือดของแรดอัคคียักษ์และแยกชิ้นส่วนของมันเพื่อเตรียมสำหรับอาหารเย็น กองไฟนั้นลุกโชนพร้อมกับกลิ่นหอมของเนื้อสัตว์ ติงห้าวอที่นั่งอยู่เบื้องหน้ากองไฟนั้นแทบทนไม่ไหว เป็นเวลากว่า 47 วันแล้วตั้งแต่เขาได้เข้ามายังสมรภูมิปราด แต่ในตอนนี้เขายังไม่สามารถหาทางออกจากป่าบรรพกาลได้เสียด้วยซ้ำ ราวกับโลกทั้งใบเต็มไปด้วยป่าไม้ ที่นี่อันตรายกว่าที่ข้าคิดไว้นัก ตอนนี้หลี่อีรั่วหลี่ฉานหยางจะยังอยู่ดีหรือไม่กันนะ ติงห้าวอคิด ติงห้าวอดกังวลไม่ได้เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ เขานั้นใช้ชีวิตอยู่ภายใต้อันตรายมาหลายวัน สิ่งที่เด็กหนุ่มทำมีเพียงล่าและถูกล่าราวกับคนเถื่อน ต่อให้ติงห้าวจะมีถึง2ชีวิตแต่เขาก็ไม่สามารถสลัดความเหนื่อยล้าออกจากร่างกายได้ หากเด็กหนุ่มยังต้องใช้ชีวิตเช่นนี้ไปอีก5 เดือนถึงจะสามารถหาทางออกไปได้มีหวังเขาต้องสติหลุดไปก่อนเป็นแน่ นี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกถึงความเหนื่อยล้า ในขณะท่องอยู่ในภวังค์บางอย่างก็ได้กระตุ้นเตือนเขาขึ้นมา ติงห้าวอกระพริบร่างหายตัวไปจากสถานที่แห่งนี้ทันที ปัง เสียงดังขึ้นลั่นพร้อมกองฝุ่นที่คละคลุ้ง ตำแหน่งที่เขาเพิ่งนั่งอยู่เมื่อครู่ราบเป็นหน้ากลองด้วยวิถีกระบี่อันน่าหวาดผวา มีใครอยู่ข้างหลังงั้นหรือ ติงห้าวอคิด เขาชำเลืองมองด้วยการรับรู้ทางจิตวิญญาณของตนจนเห็นแจ้งชัดทุกสิ่ง ก่อนที่เด็กหนุ่มจะฟาดฟันกระบี่ยักษ์ยาวกว่า3จ้างงอด้วย1 ใน 7กระบวนสังหาร ก่อนที่วิถีกระบี่จะฟาดฟันลงบนพื้นอย่างรวดเร็วจนกระทั่งก้อนหินและต้นไม้บริเวณโดยรอบถูกตัดครึ่งภายในเสี้ยวอึดใจ ปราณกระบี่นั่นเสียดแทงเข้าไปในชายป่ามืดมิดกว่า30จ้างงอก่อนที่เสียงอุทานเสียงหนึ่งจะดังขึ้น ใครน่าเผยตัวมาเสีย ติงห้าวอกล่าวพร้อมลากกระบี่ยักษ์ของตนมาด้วย เฮ้ไอ้หนุ่มรู้สึกตัวไวดีนี่ 1 ใน 4 หรือ 5ชายหนุ่มในชุดเกราะรัดรูปกล่าวขึ้นขณะก้าวออกมาจากความมืดมิดของชายป่า หนึ่งในคนเหล่านั้นมีเลือดไหลออกมาจากช่วงต้นขาเผยให้เห็นรอยบาดลึกทะลุไปถึงกระดูก เขาขบฟันแน่นพร้อมมองไปยังติงห้าวอด้วยความเกลียดชัง คนผู้นี้น่าจะเป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีของติงห้าวอเมื่อครู่ งั้น นี่เจ้ามาจากเขตทางเหนือหรือเปล่า มาจากหัวเมืองไหนกัน ติงห้าวอกล่าวด้วยความปรีดาที่ในที่สุดเขาก็ได้พบกับมนุษย์เช่นตน แม้คนเหล่านั้นจะเข้ามาในฐานะศัตรู แต่อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่ใช่อสูรร้ายหน้าตาน่าเกลียด พวกเรามาจากหัวเมืองแห่งศาสตรา ชายผู้นำกลุ่มอายุราว30เอ่ยขึ้นเขามีรูปร่างอ้วนท้วนอัดแน่นไปด้วยไขมันราวหมียักษ์ภายใต้ชุดเกราะแน่นอึดอัด ในมือถือกระบี่เล่มยาวอยู่ หัวเมืองแห่งศาสตรางั้นหรือ นั่นคือหัวเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเขตทางเหนือที่เป็นรองเพียงแค่หัวเมืองมรกตเท่านั้น ติงห้าวอคิด ร่ำลือกันว่าจอมยุทธส่วนมากจากหัวเมืองแห่งศาสตราต่างก็เชี่ยวชาญวิชากระบี่กับดาบ และมากกว่า60%นั้นต่างก็เป็นผู้ฝึกในสำนักวิชากระบี่ ซึ่งทำให้ทักษะการใช้อาวุธเหล่านี้ของพวกเขาพัฒนาไปได้อย่างเฟื่องฟู พวกเขานั้นมีพละกำลังมากยิ่งและแสนดุร้าย หากทำให้สมาชิกเพียงคนเดียวโกรธเคือง นั่นหมายถึงการตั้งตนเป็นศัตรูกับทั้งสำนัก พวกเขาถือได้ว่ามีความโหดเหี้ยมมาก บทที่ 469 เบาะแส ปลาย เมื่อคิดได้เช่นนั้นติงห้าวอก็จะสงสัยขึ้นมาไม่ได้ หัวเมืองแห่งศาสตราเป็นหัวเมืองที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสอง ดังนั้นจึงเป็นที่แน่นอนว่าบรรดาอัจฉริยะทั้งหลายที่มีโอกาสได้เข้ามายังสมรภูมิปราชญ์ย่อมต้องมีความแข็งแกร่งมาก พวกเขาไม่มีทางที่จะอ่อนแอกว่าบรรดาศิษย์จากหัวเมืองหนิงแน่นอน แต่ทำไมความแข็งแกร่งของคนพวกนี้ถึง ติงห้าวอคิดในใจหลังจากใช้การรับรู้ทางจิตวิญญาณเพื่อพินิจพิเคราะห์ระดับพลังของพวกเขา ก่อนที่จะพบว่าพวกเขานั้นล้วนอยู่ในขั้นจอมปราชญ์สี่จุดลมปราณ เฮ้ไอ้หนุ่มเจ้านะคงไม่ธรรมดาทีเดียวสินะจึงสามารถเอาชีวิตรอดในที่แห่งนี้ได้นานเพียงนี้ เจ้าคงสะสมอะไรได้มากเลยสิถ้าข้าเห็นว่าเจ้าเองก็เป็นมนุษย์ด้วยกันดังนั้นข้าจะไม่สังหารเจ้า แต่เจ้าต้องมอบสมบัติทั้งหมดแก่พวกเรา ไม่เช่นนั้นละก็ ชายผู้นั้นยิ้มด้วยความเย้ยหยันและเจตนาสังหารในแววตา คนที่เหลือทั้งสี่ค่อยๆเดินเข้ามาล้อมติงห้าวอไว้ด้วยความประสงค์ร้าย เจ้าต้องการปล้นข้าแน่ใจดีแล้วงั้นหรือ ติงห้าวอขมวดคิ้ว ในที่สุดข้าก็ได้พบกับมนุษย์และข้าคิดว่าพวกเขาควรจะมีเหตุผลต่างจากสัตว์ร้ายพวกนั้น แต่เพียงแค่พบกัน พวกเขาก็หมายจะปล้นข้าเสียแล้วและต่อให้ข้ามอบสมบัติแก่พวกเขา คนพวกนี้ก็คงไม่ปล่อยข้าไปแน่ ติงห้าวอคิด ศิษย์พี่การช่างมันเถอะน่าจัดการสังหารมันให้จบจบไปเลยดีกว่าหือหือหือชายหนุ่มร่างผอมบางน่ากลัวคนหนึ่งกล่าวขึ้นขณะถือแผ่นหยกสีดำในมือ ก่อนที่เขาจะกล่าวต่อด้วยรอยยิ้มว่า อย่ากังวลไปเลยเข็มทิศตาข่ายฟ้าบอกข้าว่าเขาเป็นเพียงขั้นจอมปราชญ์หนึ่งจุดลมปราณเท่านั้น ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อหรอก คนอื่นๆต่างก็คว้าอาวุธขึ้นมา ชายร่างอ้วนกล่าวขึ้นว่า พ่อหนุ่มพี่น้องของข้ากำลังจะสังหารเจ้าแล้ว แต่หากเจ้ามอบสมบัติแก่ข้าเจ้าก็จะรอดไปได้ลองคิดดูดีดูดีอีกทีสิ ติงห้าวอหัวเราะเยาะให้แก่บรรดาคนโง่เขลาเหล่านั้น ก่อนจะพยักหน้าและกล่าวว่า ได้เลยหากเจ้ามอบสมบัติแก่ข้าข้าจะปล่อยพวกเจ้าไป ชายร่างใหญ่ยิ้มด้วยสัญชาตญาณโหดเหี้ยม ยอมจนได้สินะ แต่ในตอนนั้นเองที่เขานึกขึ้นได้ว่าสิ่งที่ติงห้าวอพูดไม่ใช่ข้อตกลงที่ตนเสนอ ก่อนที่เขาจะกล่าวขึ้นอย่างเกรี้ยวกราด ไอ้หนุ่มแกรนหาที่เองนะ ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบ ติงห้าวอก็พลันก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ กระบวนท่าที่สองของหลักแห่งการต่อสู้ ราชันจุติปฐพี ถูกปล่อยออกมาและส่งผ่านพลังความแข็งแกร่งอันแรงกล้าออกมาจากร่างของติงห้าวอเข้ากดร่างของบรรดาโจรชั่วทั้งห้าลงบนพื้น ทำให้พวกเขาทั้งหมดจำต้องวางอาวุธลง จากจักรพรรดิยุทธงั้นหรือ ชายร่างใหญ่ตะลึงงันขณะที่คุกเข่าอยู่บนพื้น นี่เจ้าอยู่ในขั้นจักรพรรดิยุทธงั้นหรือ มันเป็นไปได้ยังไงกัน ชายร่างบางเอ่ยถามพร้อมมองเข็มทิศตาข่ายฟ้าในมืออย่างไม่อยากเชื่อ เข็มทิศตาข่ายฟ้าบอกว่าเขาเป็นเพียงจอมปราชญ์หนึ่งจุดลมปราณเท่านั้น เหตุใดถึงกลับกลายเป็นจักรพรรดิยุทธไปได้ มันไม่เคยผิดพลาดมาก่อนเลยนี่ ชายผู้นั้นเอ่ย ท่านพี่โปรดเมตตาข้าเถิดข้ายังมีครอบครัวรอคอยอยู่ พวกเขาอ้อนวอนด้วยความหวาดกลัวสุดขั้วหัวใจ ทุกคนต่างนอนหมอบอยู่บนพื้นราวสุนัขด้วยความตกตะลึง ด้วยกลับกลายเป็นว่าเหยื่อของพวกเขากลับถือไพ่เหนือกว่า ไอ้เวรตะไลทั้งห้า ติงห้าวอจำกัดความภาพของพวกเขาเช่นนั้น ก่อนที่เด็กหนุ่มจะปลดแรงกดดันและกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า กลับมาเป็นพวกว่านอนสอนง่ายแล้วงั้นหรือ เอาสมบัติทั้งหมดมาให้ข้าเสียแล้วข้าจะปล่อยพวกเจ้าไป ก่อนที่เขาจะนึกขึ้นได้ว่า เวรเอ๋ย ข้าพูดเรื่องพันนี้ออกไปได้ยังไง นี่ต้องเป็นเพราะข้าใช้เวลากับเสียเยโว่มากเกินไปจนถูกความโลภของมันครอบงำเสียแล้วเป็นแน่ และในเวลาเดียวกันนั้นเองนะที่ห่างไกลออกไปเป็นลี้เจ้าแมวอ้วนที่พยายามหลบหนีจากการตามล่าก็เผลอจามออกมาจนกระทั่งนักล่าหนุ่มนั้นเกือบหงายหลังพลัดตกหุบเหวไป ในขณะเดียวกันณตำแหน่งของติงห้าวอชายทั้งห้าต่างก็มองหน้ากันเนื่องจากไม่คาดมาก่อนนะว่าตนจะกลับกลายเป็นผู้ถูกปล้นแทน หากแต่พวกเขาก็ไม่กล้าขัดขืนเด็กหนุ่ม จึงได้นำของมีค่าต่างๆออกมาไม่ว่าจะเป็นแหวนเก็บของกำไลช่องว่างย่ามไร้ขอบเขตที่ต่างก็ยกนำมาแสดงให้แก่ติงห้าวอด้วยความหวาดกลัว เวนเถอะทำไมพวกเจ้าถึงจนแบบนี้นี่ก็ผ่านมาตั้ง40วันแล้วพวกเจ้ากลับเก็บสมุนไพรได้เพียงไม่กี่ชนิดแถมยังไม่มีแม้แต่กระดูกโลหิตฟ้าดินหรือหยกในหินพวกโง่เอ๋ยนี่เจ้านอนกันอย่างเดียวเลยหรือไง ติงห้าวอกล่าวพร้อมกับเหลือบมองไปยังของพวกนั้นด้วยความสมเพชคนพวกนี้ช่างน่าอดสูนักของทั้งหมดที่พวกเขามีน้อยยกว่าที่ตอนมีมากและแทบไม่มีค่าอะไรเลย ท่านพี่พวกเรามีแค่นี้เท่านั้น พวกเขาเอ่ยด้วยสีหน้าประหนึ่งจะร้องไห้ หากพวกเขาสามารถหากระดูกโลหิตฟ้าดินมาได้ พวกเขาก็คงไม่มาเที่ยวไล่ปล้นชาวบ้านเช่นนี้ เป็นไปไม่ได้อย่ามาทำเป็นเล่นไปเปลื้องผ้าออกเสียข้าจะค้นตัวเจ้า ติงห้าวอโกรธจัดและบังคับให้ชายทั้งห้าถอดเสื้อผ้าออกก่อนจะพินิจพิจารณาทีละคนด้วยการรับรู้ทางจิตวิญญาณ ซึ่งกลับกลายเป็นว่าชายเหล่านี้พูดจริง นอกจากสมบัติที่กองอยู่เบื้องหน้า พวกเขาแทบไม่มีอะไรติดตัวเลย ช่างมันนี่เจ้ากล้านักที่ยังคิดจะมาปล้นคนอื่นทั้งๆที่มีของกับตนเพียงเท่านี้ ติงห้าวอโบกมือปัด ขอบคุณท่านเหลือเกินท่านพี่ ขอบคุณที่ไว้ชีวิตพวกเรา พวกเขาเหลือเพียงกางเกงในติดตัวเท่านั้น และเมื่อได้ยินว่าติงห้าวอกำลังจะปล่อยไป พวกเขาก็พยายามหนีไปโดยไม่เสียเวลาใส่เสื้อผ้าด้วยซ้ำ ทั้งยังคิดว่าเหตุใดตนจึงมีแค่สองขากัน น่าจะมีสักสี่ขาจะได้วิ่งเร็วๆกว่านี้ แต่แล้วติงห้าวอกลับสังเกตเห็นบางอย่างและตะโกนเรียกหยุดก่อนกลับมานี่ พวกเขาหยุดชะงักและถอนหายใจก่อนจะหันหลับมาช้าๆ มีอะไรอีกหรือท่านพี่ เจ้าเอานี่มาจากไหน ติงห้าวอถามอย่างกระโชกด้วยเสียงสั่นขณะหยิบอาภรณ์ชิ้นหนึ่งขึ้นมา นั่นเป็นเสื้อกลัดกระดุมธรรมดาธรรมดาที่มักใส่ไว้ใต้ชุดคลุมทว่าแม้มันจะเป็นสิ่งธรรมดาแต่สิ่งที่ทำให้ติงห้าวอตกใจก็เป็นเพราะมันคืออาภรณ์ที่ศิษย์แห่งสำนักพินิจกระบี่มักสวมใส่ มันมีลายกระบี่สีเงินอยู่กึ่งกลาง ซึ่งนั่นคือสัญลักษณ์ของสำนักพินิจกระบี่